ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาเล่น โตโร่นะครับเพื่อนๆในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับเพื่อนๆ เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายนะเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ใช้ในการ solo rank ได้ดีนะครับเพื่อนๆ เก็บดาวได้อย่างง่ายๆ คือ skill มี skill หมู่นะครับ โซนพื้นที่ได้นะครับ โซนให้เพื่อนได้นะเนี่ยครับ โซนมี skill ล้างสถานะนะครับเพื่อนๆถึกทนนะ คือเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นมากนะครับ แล้วก็ในการแข่งก็มีการนำไปใช้นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการเล่นนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ในช่อง สาม Man Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะมา solo rank คอนนะครับด้วยฮีโร่ที่มีชื่อว่า โตโร่นะครับ ถึงหน้าตาจะดุดันนะครับ วันนี้เป็น skin แบบว่าเท่ๆนะดุดันนะแต่ผมชอบนะครับ คือน้องโตโร่นี่พร้อมจะขวิดเข้าไปตลอดนะเพื่อนๆดูไปดูมาก็ อืมน่ารักอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆอืมน่ารักหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าเป็นตัวที่ผมชอบเอามาเล่นนะครับวันนี้ คือตัวไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆพุ่งไปถูไถเขาไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ กัน carry นะครับ ให้เขาเข้ายากเรายากก็พอนะครับ ให้เขาฆ่า carry เราได้ยากก็พอนะครับโตโร่แค่นี้ก็ win แล้วนะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายนะครับอันนี้ มาดูในส่วน ของ item ที่ผมใช้นะครับ กับน้องโตโร่ตัวนี้นะครับ น้องโตโร่ตัวนี้นี่คือ ถึกทนนะครับ patch นี้ก็ยังถึกทนเหมือนเดิมนี่นะครับ item ที่ผมใช้นะก็จะประมาณนี้นะครับ ถึกๆนะครับเพื่อนๆ ถึกๆทนๆเลยนะครับเซตนี้นะครับเพื่อนๆยืนนานด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็มาดูในส่วนของอันนี้นะครับเพื่อนๆมาดูในส่วนของพลังแฝงนะครับ อ่าพลังแฝงที่ผมใช้นะ ก็จะเป็นพลังแฝงสีเขียวนะขนมชั้นนะเพื่อนๆรองลงมาก็จะเป็นพลังแฝงสีแดงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาดูในส่วนของ rune นะ rune ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสายถึกทนนะเพื่อนๆทนมือทนเท้านะ ก็จะมีโพเวทนะครับสิบเม็ด Golden Body นะครับอีกสิบเม็ดนะครับ แล้วก็ Protect นะครับอีกสิบเม็ดนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกมนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมความสนุกนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ โตโร่นะโตโร่วันนี้ก็ เดินโซนๆนะครับ อันนี้ ของผมก็จะไปจบ ที่เลนล่างนะครับ อันนี้จะไปจบที่เลนมังกรนะ อันนี้ก็จะมาช่วยเพื่อน ฟาร์มก่อนนะครับ สไตล์ผมอันนี้ patch ใหม่นะ เราต้องเล่นปรับให้เข้ากับ patch นะครับเพื่อนๆ โอเค ช่วยป่าเราฟาร์มให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ เพื่อให้เขาไปจบเลนล่างได้เร็วนะครับอันนี้ carry นี่คือ patch นี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะเพื่อนๆก็ต้องแบบยืนได้ด้วยตัวเองหน่อยนะครับอันนี้ ก็ต้องพึ่ง skill play หน่อยนะยืนไปก่อนนะครับโซนๆไปก่อน เอาชีวิตรอดไปก่อนนะครับอันนี้เราอาศัยช่วยป่าไป โถมเลน offlane ก่อนนะครับอุ้ยจะเหมือนจะมีการ เวท buff นะครับอันนี้ โอเคเราโซนพื้นที่นะครับอันนี้เราเจออารัมนะครับอันนี้ โอเค เหมือนเพื่อนเราจะเกี่ยวได้หนึ่งนะครับโอเคเพื่อนเราเกี่ยวได้ครับผมฮิวให้เพื่อนแล้วนะครับอันนี้ โอ้โหจะโดนคิวเลนแล้วนะครับโอ้โหผมช่วยไม่ได้นะอันนี้เมื่อกี้ผมก็ฮิวช่วยเขาไปแล้วนะครับอันนี้ ต้องปล่อยไปครับอันนี้ โอ้โหเชิงเชิงเยอะนะครับเพื่อนๆอันนี้เราต้องถอยก่อนนะครับอันนี้ อื้อหือคิวเลน ขูดหลังค่อนข้างแรงนะครับอันนี้ เหมือนเราจะต้องเสียมังกรไปนะครับอันนี้มังกรเล็กนะไม่รู้ว่าจะแย่งได้หรือเปล่า โอ้โหไม่น่าจะ เพื่อนเรามาแล้วนะครับอันนี้ โอเคผมเข้าไปสตันได้นะครับโอเค อย่างน้อยก็ได้เงินมานะครับอันนี้ โอเคเพื่อนเรา ฆ่าคิวเลนได้นะครับโอเคเอาอารัมจะล่วงนะครับอย่างนี้สตันไปครับ สวยอยู่นะครับอันนี้ โซนไปครับระเบิดตัวเองไป โอเคครับไม่ฝืนนะเพื่อนๆอันนี้ เอ้าเอรันดอร์แล้วหรือนะครับอันนี้ คือโตโร่จะไม่ชอบพวกตัวแบบไขยิงนะเพื่อนมันจะค่อนข้างจุกจิกนะครับอันนี้ โอเคอันนี้ผมวาร์ปกลับบ้านก่อนเลยนะครับอันนี้ โอเคไม่มีอะไรนะครับอันนี้ ซื้อของครับอันนี้ผมจะไปเติมเลน carry แล้วนะครับอันนี้ ก็โซนๆไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ คือ roaming patch นี้นะเพื่อนๆต้องเดินให้บ่อยหน่อยนะเพื่อนๆต้องช่วยหลายๆเลนนะถ้าโมเดลเฝ้าเลน carry เรียบร้อยครับ buff เบิบเสียหมดนะครับอันนี้ โอเคเราแค่ฟาร์มให้สลิมเกิดนะอุ้ยอันนี้ผมโดนแช่แข็งนะครับอันนี้นี่ครับไอรันดอร์มาอย่างนี้ก็เสียเลือดไปดีครับ นี่ครับโซนไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ ulti แต่มันก็ cooldown ใหม่นะครับอันนี้นี่ครับ นี่ถูไปด้วยนะครับเพื่อนๆอุ้ยสลิมเราโดนนะครับอันนี้ โอ้โหร่วงครับ โอเค ลาดเรามานะครับ ได้ไหมเพื่อน สวยนะครับอันนี้ โอเคซิลเราก็มานะครับอันนี้ โอเคครับ วันนี้เป็นแบบว่าวันหยุดงานของผมนะครับเพื่อนๆก็จะพยายาม ทยอยลงคลิปนะครับแต่ว่าวันที่ผมไปทำงานก็จะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะเพื่อนๆก็ บางทีเหนื่อยงานมาเพื่อนๆก็โอ้โหไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเคบางทีก็ได้เล่นก่อนนอนเงี้ยครับเล่นอัดวิดีโอไว้ก่อนนะเพื่อนๆแต่ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ ลงตลอดแน่นอนนะไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนๆโอเคครับเราได้บัฟมังกรนะครับเพื่อนๆอันนี้ โอเคนะอันนี้ผมก็ดูของกันมาแล้วนะครับอันนี้ โอเคเพื่อนๆโอ้ย เอลสูนี่คือจะซูมอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ โอเคเรา เก็บ buff ก่อนนะครับอันนี้ โซนๆไว้ก่อนครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะอันนี้ หน้าที่โตโร่ไม่มีอะไรแล้วทำตัวถึกทนอย่างเดียวนะครับล่อมือล่อเท้าอย่างเดียวนะครับอันนี้ มีหน้าที่ทนมือทนเท้าอย่างเดียวเพื่อนๆนะครับ ซื้อข้อมูลนะเนี่ยครับ ซื้อข้อมูลอย่างเดียว ถูๆไถๆไปเนี่ยครับ โอ้โหไม่ได้ buff แดงนะเอลสูได้ไปนะไม่เป็นไรครับ buff เล็ก buff น้อยนะเอาหมดนะอันนี้ นี่ครับซื้อข้อมูลอย่างเดียวนะครับ โอ้โห อารามเริ่ม เริ่มหมุนเจ็บเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ใจดีสู้เสือไปนะครับอันนี้ โอเคเพื่อนเรามาแล้วนะครับอันนี้ โอเคเราก็โซนๆไปนะครับอันนี้ไม่ตายง่ายๆนะครับโตโร่นะครับถึกมากนะบอกเลยนะครับอันนี้ เพราะว่าเป็นแท้งโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะเพื่อนๆสไตล์เดียวกับอารัมเลยนะครับอันนี้พอๆกันนะครับ โอเคเราก็ดักพุ่มกันนะเผื่อเขา เข้าพวดนะ เผื่อเขาเข้าเพื่อนเรานะครับอันนี้ อืมไม่เข้าเพื่อนเรานะครับแน่ ก็เล่นอาดอต้องอย่างนี้นะครับเล่นแบบว่าช่ำๆหน่อยนะ โอ้โหเพื่อนเราโดนนะครับนี่ผมกระโดดเป็นติช่วยนะเพื่อนๆ เอาตายแล้วครับเรียบร้อยครับอย่างนี้ผมกลับบ้านเก่าครับเพื่อนๆไม่รอดครับอย่างนี้ โอ้โห ไม่รอดครับเพื่อนๆเมื่อกี้ มันมันเยอะไปเพื่อนๆ จังหวะเมื่อกี้ถ้าคือถ้าโตโร่กระโดดเข้าไปนี่ยังไงก็เรียบร้อยเพื่อนถอยกลับไม่ได้นะอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ถือว่าพลาดได้นะ โอ้โหอันนี้ครับเราโซนก่อนเลยนะ โอเค ให้สลิมแบบว่าเล็งหอกแบบแม่นๆเลยนะเพื่อน โอเคเรากดดันให้เพื่อนเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยเรากดดันเลยนะอย่างนี้ โอ้ขอสไลด์ออกมาก่อน โอเคเราเจอเอรันดอร์นะเพื่อนโอเคผมเปิดแมปไปก่อนนะเนี่ยครับเราโซนกึ่งกลางไปเลยนะ โซนเอาไว้รอนะครับเพื่อน โอเคสไลด์นะครับ โอเคเดี๋ยว ลาดมานะครับโอเคลาดได้นะครับอันนี้ผมจะเข้าไปช่วยนะครับโอ้โหโดนอารัม จับจับเอวในป้อมนะเพื่อนๆอย่างนี้ก็ต้องปล่อยนะเพื่อนๆจะไปรับเพื่อนสักหน่อยนะครับ ลาดเข้าสวยนะครับแต่ว่าอารัมยังมีอันตินะครับอันนี้ เอาเรียบร้อยครับอย่างนี้ โอ้โหเมย์เขาไม่รอดนะนี่ผมต้องรับให้เพื่อนหน่อย ตีเลยเพื่อนโอเคออกมาครับ รับให้ซิลนะครับเมื่อกี้ โอเคครับอันนี้ได้ป้อมบนนะครับเพื่อนๆ ตีไปครับไม่มีอะไรครับเนี่ยเพื่อนๆ เกมไหลๆดูถึกมากนะครับเนี่ยครับ ถึกทนเท้ามากเลยเพื่อนๆโอเคเรา เหยียบวอร์ดของเอลสุไปก่อนนะครับอันนี้ นี่ครับเพื่อนๆโซนอย่างเดียว โซนให้เพื่อนอย่างเดียวนะครับแล้วก็เอา buff ไปเรื่อยๆนะ นี่ครับมีหน้าที่อย่างเดียว อันนี้ผมได้เกาะ slow เล็กแล้วนะครับอันนี้ โอเคครับเคลียร์ buff มังกรนะโอเคสลิมมาแล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆตัวเราเล่นแค่นี้เองไม่มีอะไรเลย คือ เราซื้อพื้นที่ให้เพื่อนให้เพื่อนได้มองเห็น vision นะครับอันนี้ ก็คือซื้อแบบข้อมูลเงี้ยเห็น map มากขึ้นเงี้ยรู้ว่าเอ้ยเขาจะได้ตัดสินใจอะไรยังไงเงี้ย นี่ครับดูเลยครับ เซลเซียนเนี่ย skill แทบจะไม่เข้าเลยนะครับอ๋อเรียบร้อยครับอย่างนี้ครับเด็กหลงนะครับอันนี้ เรียบร้อยครับอย่างเงี้ย เด็กหลงครับเพื่อนๆได้มาหนึ่งนะ จังหวะเขาล็อกหลบไปนะเมื่อกี้เข้าซอยตันครับเพื่อนๆก็ไม่รอดนะอย่างนี้ โอเคโหนึกว่าสลิมปาโดนะครับโดนเต็มๆเลยนะครับ creep นะเพื่อนๆโอเคเราโซนพุ่มไปเลยนะครับอันนี้ เรามีหน้าที่คุ้มครอง carry อย่างเดียวนะครับอันนี้โอ้โหอันนี้ carry โดนนะครับอันนี้เพื่อนๆรอดอยู่นะครับอันนี้ ผมเบ่งพลัง slow ให้นะครับโอ้โหจะตายผมต้อง ulti ออกมาก่อนนะเพื่อนสลิมถอยเพื่อน โอ้โห รอดทั้งคู่นะเพื่อนๆเมื่อกี้ โอ้โหตอนแรกเขาจะเอาสลิมนะแต่ว่าเราซื้อเวลาได้นะเมื่อกี้ ไฮลี่ก็ได้ไปถูป้อมอยู่นะครับวันนี้ ป้อมเกือบขาวหมดนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการซื้อเวลานะ โอเคครับอันนี้ผมจะเปลี่ยนทอยออกนะเพื่อนๆเพราะเวทไม่เยอะนะผมจะออกเป็นไกอาแทนนะ เพราะค่อนข้างรับมือรักเท้าเยอะนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมจะได้เกาะน้ำแข็งแล้วนะเกาะ slow นะครับอันนี้ โอเคเหมือนเพื่อนกำลังตี buff มังกรใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ผมจะไปช่วยนะ โอเคตอนนี้เรามี ลาโซนอยู่นะ ลาสก็แบบว่าเนี่ยครับทั้งมวยก็อย่างนี้นะเชิง footwork นะครับเพื่อนๆ โอเคเราก็มาแทงมังกรให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้ assist ไปห้าแล้วนะเพื่อนๆ ก็เราเล่นแทงก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเราได้ kill อะไรมากมายนะจ่าย kill ให้เพื่อนยิ่งดีนะครับอันนี้ โอเค เราก็มาโซนให้เพื่อนนะเนี่ยครับ เปิด vision ลึกๆเลยนะโอเคเราเห็นเอลสูแล้วหืม ไอรีเข้าเลยนะครับอันนี้ ถ้าเขาเดินลึกมากกว่านี้น่าจะเรียบร้อยนะครับโอเคอารัม อารัมจะเข้ามาเอ้าเอรันดอร์เกี่ยวไม่โดนนะครับอันนี้ โอเคผมเบ่งพลังไปก่อนนะอันนี้ ผมผมเปิด vision ให้เพื่อนก่อนนะครับโอเค เห็นคิวเลนแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคผม stun ขัดจังหวะเขาก่อนนะครับ ผมจะไปตรงไหนดีเนี่ยโอเคผมไปช่วยข้างหน้าดีกว่านะครับอันนี้ โอเคผมไปช่วยซิลนะครับโอ้โหซิลรอดนะอันนี้เพื่อน รอดปาฏิหาริย์นะถ้าเราไม่ slow ให้เรียบร้อย โอเคเราโซนนะครับซิลเซียนน่าจะไม่รอดนะผมเดินมาปิดแล้ว ไม่รอดครับเพื่อนๆโอเคเราได้ป้อมล่างแล้วนะครับอันนี้ ทีมเราโถมค่อนข้างดีนะเพื่อนๆเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้นะ โอ้โหดูดิครับเพื่อนๆดูผมยืนดิ ถึกทนมากเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคผม แก้วอร์ดของไอ้นี่ก่อนนะครับเอลสูนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับถึกทนไปเลยนี่ครับ ขัดจังหวะน้ำเรา เปล่งพลังสตันโอ้โหจับเพื่อนแล้วนะครับอันนี้ผมต้องโซนให้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหเปิดแมปไปแล้วมันจะล้วงหลังนะครับอันนี้เนี่ยครับ คิวเลนจะล้วงหลังนะ ไม่ได้ตีง่ายๆนะเพื่อนโอ้โหเอรันดอร์ตีเจ็บนะครับอันนี้ แต่ก็ไม่ตายนะเพื่อนดูเลยครับ ถึกทนนะวันนี้ผมแจ้งทีมงานเราถอยกันเหมือนว่าเลือดเราไม่พร้อมนะเพื่อนๆ โอ้โหผมไม่ได้ออกสร้อยรีเลือดมานะครับอันนี้ผมเอาเป็นไกอาดีกว่านะเหมือนว่า โอ้โหเมื่อกี้ผมวาร์ปตรง วอร์ดเดลสูนะเมื่อกี้เห็นเงาตะคุ่มของคิวเลนมาด้วยนะเพื่อนๆโหโดนเกี่ยวนี่เมื่อกี้จบเลยนะหมดเท่นะเพื่อนตายฟรีนะเมื่อกี้ โอเคอันนี้เราจะมาเติมให้เพื่อนนะครับอันนี้ โอเคเหมือนจะมาเอา Dark Slayer ดีกว่านะครับอันนี้เห็นเปฟ้าแล้วนะครับอันนี้ โอเคสลิมตีอยู่นะครับอันนี้ โอเคไม่มีอะไรนะครับอันนี้ อันนี้ผมว่าจะเอา buff Dark Slayer กันนะครับเพื่อนๆโอเคครับแทงให้เพื่อนเหมือนเดิมนะ เวอารัมมาแล้วเพื่อนๆซิลเซียนก็มานะครับอุ้ยผมโดนแช่นะครับเพื่อน โอ้ยซิลซิลโซนให้ก่อนนะครับอันนี้ ไม่ไหวนะครับต้องสไลด์ไปขัดแล้วนะเพื่อนๆเปิด map แล้วนะผมอย่างดีครับยังได้ครับ ผมมันติดโซนก่อนเลยนะ สวยนะครับซิลสับสวยมากโอเคเกี่ยว โอ้เกี่ยวเอรันดอร์ได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้ stun ไปแล้วโดนล้างนะเพื่อนๆแต่ก็สวยนะครับได้มาสองนะ โอเคเราขัดจังหวะอารัมให้เขากลับยากๆนะครับวันนี้ เคลียร์ป้อมกลางนะครับผมยืนแทงป้อมไปเลยนะ โอเคครับจบได้นะเพื่อนเหลืออารัมตัวเดียวโหไฟเมื่อกี้จบเลยครับเมื่อกี้ ซิลเซียนเขาเล้าหรือนะเมื่อกี้ passive ติดตัวของเขาคือหายไปแล้วนะเกาะเขา เนี่ยครับเพื่อนดูดิครับจบง่ายๆเลยนะ โตโร่นะเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับได้ดาวแล้ว ง่ายไหมครับเพื่อนๆอันนี้ถ้าผมโซโล่นะผมจะเป็นพวกแบบโตโร่อย่างนี้เลยนะ คือเป็นแบบว่าตัวผมชอบอยู่แล้วด้วยนะมัน มันเก่งนะเพื่อนๆโอเคครับได้มาหนึ่งดาวนะเพื่อนๆโอเคแล้วก็ได้เหรียญแท้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหร้านได้ เอ็ม วี พี ไปนะ ก็ เนี่ยครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายนะโซน โซนปิด carry โซนอะไรไว้นะเปิด vision ให้ได้มากๆนะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ